สวัสดีครับ มีการ์ดฟุตบอลจากต่างประเทศมาส่งอีกแล้วนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นการ์ดอะไรกัน โอเคครับ โอ้เป็นการ์ด Topps Total Football ครับ ก็เป็นการ์ดที่สั่งปริ้นมาจากแอปพลิเคชัน Topps Total Football ครับ ก็เป็นแอปเล่นเกมการ์ดฟุตบอล เรามีการ์ดไหนในเกมก็สามารถสั่งพิมพ์ออกมาเป็นการ์ดจริง ๆ ได้ครับ มาดูกันครับ โอ้ มาแล้วครับ มาดูกันครับว่า มีใครกันบ้างครับ ใบแรกครับ กานาโชครับ สำหรับการ์ดรุ่นนี้เนี่ย มีมา สองสาม ฤดูกาลแล้วครับ ฤดูกาลนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่า การ์ดจะไม่มีค่าพลังนักเตะ ก็จะเป็นการ์ดที่ไว้สำหรับสะสมจริงจังเลยครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดว่า สั่งพิมพ์ร้อยใบแรกเนี่ยจะมี run number ให้ด้วยครับ พร้อมกับโลโก้ First Edition ส่วนกานาโชนี้ผมสั่งเกินเขา มีคนสั่งมาเกินหนึ่งร้อยใบแล้วครับ ก็เลยจะได้เป็นใบปกติทั่วไป อันนี้เป็นใบ base นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามเหรียญครับ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อใบ กานาโชครับ ผมสั่งมาสองใบ ใบถัดไปครับนี่เมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์นี่ผม เป็นใบที่ห้าครับครับเก้าสิบเก้าครับ และโลโก้ First Edition โอ้สวยงามเลยครับ เมสันเมาส์ก็สั่งมาสองใบเช่นกันโอ้เสียดายครับ สั่งเร็วไปนิดนึงครับ ได้ห้าทับเก้าเก้ากับหกทับเก้าสิบเก้าถ้าได้เบอร์ได้เจ็ดทับเก้าเก้านี่เป็น Jersey Number เลย ใบถัดมาครับ เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส เป็นสามทับเก้าสิบเก้าเพิ่งสั่งกันแค่สามคนเท่านั้นนะครับ เพิ่งสั่งปริ้นกันมาแค่สามคนน้อยมากๆ ถือว่าได้เป็นได้เป็น run number การันตีเลยครับ นี่ โอ้แม็กอลิสเตอร์ครับ ผมได้สิบทับเก้าสิบเก้าเป็น Jersey Number ครับ โอ้สวยงามเลยครับนี่ First Edition สิบทับเก้าสิบเก้าครับ โอ้โห นี่ครับโซบอสไลครับ โอ้นี่ run เยอะหน่อยครับเจ็ดสิบสองทับเก้าสิบเก้า ตัวเก่งเลยครับโซบอสไล และใบสุดท้ายครับ โอ้โห ผมได้ Jersey Number อีกแล้วครับ นูเนสครับเก้าทับเก้าสิบเก้าโอ้โหใบนี้สวยเลยครับเก้าทับเก้าสิบเก้าเบอร์เก้าครับ สวยงามมากครับ นี่เป็นใบ base ล้วนๆนะครับ ตกพิมพ์ใบหนึ่งสั่งปริ้นใบหนึ่งเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งอยู่ประมาณ สองร้อย บาทครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจทีเดียวครับ ถ้าสั่งเร็วสั่งปริ้นเร็ว การันตี run number run ต่ำด้วยนะครับ ก็ดูครับ นี่สรุปกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวยงามครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปเปิดการ์ดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม Channel ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ